ไอโลซอรัสนี่เห็นไหม
น้องภูตัวนี้ชื่ออะไรคะน้องภู
อัลโลซอรัส
ไม่ได้ยิน
อัลโลซอรัส
จริงเหรอหู
ไปดูตัวนู้นที่ตัว
อ่าไปดูซิอุ้ยมีลูกหรือเปล่า
เฮ้ไปดูลูกมันเร็ว
อันนั้นไม่เห็นป้ายชื่อก็รู้เลยแรปเตอร์
ฮะ
ใช่หรือเปล่า
ไหนดูดิ
ใช่แรปเตอร์ไหม
ตัวนี้ชื่ออะไร
ทำไมไม่มีชื่อบอกอ่ะ
ไม่มีจริงด้วยอ่ะ ฮะ นี่เขามีป้ายบอกอยู่นะเห็นไหม
ชื่อว่าระวังไดโนเสาร์ดุนะ
อ่าไปดูตัวนั้นซิตัวใหญ่นั่นอะไร
ไม่มีชื่อเลยตัวเนี้ยตัวใหญ่มาก
โอ
มีมีมัน้มีเท่มันมีนี่นะมีเข่าด้วย
นี่ไง
อ่า
คาโนคาโนทอรัส
เอ๊ะพี่ อาโนซอรัส
เห็นไหม
ป้าป๋า ทำไมตาสีตรงตาสีหน้ามันขยับตามที่ที่คุณอยู่
อ่า
น้องภูเห็นไหมคะคาโนทอรัสเขาจะมีเขาเห็นไหม
เฮ้ยมีมันมองหน้าพี่ด้วยนะนี่
ดูตัวนี้สิดูปากเขาสิ
ระวังมันกัดนะ ฮะ
ทำไมตาขยับตาม
อ๋อมันมองไงมันมองมองมองนั่นไงอยากหัวด้านด้วยนะเนี่ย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 
ไหนอ่ะ
เนี่ยลูกมันเนี่ยลูกมันเนี่ยลูกมัน
ลูกเหรอ
ใช่ลูกมันเป็นฝาแฝดกัน เห็นไหมมันเป็นแฝดกัน หน้าตาเหมือนกันคนละสี
ดูฟันเขาสิภู สำหรับใครที่อยากมาดูไดโนเสาร์ใกล้ๆแบบนี้ต้องมาที่ไหนนะคะน้องภู
ร้านหน้าเกตเวย์เอกมัยครับ
เกตเวย์เอกมัยใช่ไหมคะ
ครับ
ดูซิมีอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่
นั่งได้ด้วย
สำหรับใครอยากนั่งใช่ไหมคะ
น่ากลัว
อุ้ยเสียงอะไรร้องอะภู
ไดโนเสาร์
ตัวนี้ชื่ออะไรคะน้องภู
กิสโทดอน
คริสโตดอน
โอ้ย
ดีไซน์เขาเหมือนเต่าเลยอะแต่มันไม่ใช่นะ
หางมีหนามด้วย
และ นี่และไฮไลท์ตัวใหญ่นี่คืออะไรที่ป๊าป๋าไปยืนอยู่
ปาฮิโอซอรัส
ได้ครับ
มีคอได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้
ไปมาไดโนเสาร์กันเยอะๆนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย